ดีครับ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะ ก็ยังมีอีกหลายคนบนโลกนี้ที่ไม่มีโอกาสได้ยินสิ่งที่พวกเราได้ยิน ไม่มีโอกาสได้ยินเสียงเพลงเพราะๆหรือสิ่งเสียงรอบตัว เราก็อยากจะ ช่วย พวกเขาโดยการ จัดหาเครื่องช่วยฟังให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการได้ยิน ก็ง่ายๆโดยการ ช่วยดาวน์โหลดเพลง Silent Song ของสิงโตนำโชคจาก iTunes Store แล้วก็รายได้ทั้งหมดเขาก็จะเอาไปซื้อเครื่องช่วยฟัง พวกนี้ไปแจกจ่ายให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องการได้ยิน เขาก็จะ ได้ยินได้ฟังเพลง อย่างที่พวกเราได้ยินกันครับ